นี่ครับผมก็จะมารีวิวอัลติสนะครับปี 05 นะครับ ตัวนี้เป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ แต่ว่าตัวนี้วางเครื่องใหม่มาแล้วนะครับ เป็น 1ZZ นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แจ้งลงเล่มเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ครับรถสภาพพร้อมใช้เลยนะครับ ยางปี 21 นะครับ ปีใหม่เลย4เส้นนะครับผมตัวนี้นะครับ สีก็มีตำหนิบ้างครับเนี่ยครับ ถ้ารับได้ก็โอเคเลยนะครับ มีตำหนิบ้างครับ แถบหนึ่งนะครับ แถบซ้ายนะครับ ตรงนี้ครับ มีตำหนิบ้างนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วตัวนี้ข้างหลังก็หุ้ม Kevlar มานะครับ ไม่ได้ติดสติกเกอร์นะครับ เป็น Kevlar นะครับ ครับมาดูภายในนะครับ ภายในค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ เบาะหนังไม่มีขาดเลยนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงนะครับ พร้อมเลยนะครับ ภายในเรียบร้อยใส่พรมมาแล้ว เรียบร้อยนะครับ ส่วนวิทยุเป็นจอ Android นะครับ มีกล้องถอยหลัง แล้วก็เล่น YouTube อะไรได้เลยนะครับพวงมาลัยเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็น โมโม่นะครับ มาดู ด้านหน้าครับ เบาะคู่หน้านะครับเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังเลยนะครับหุ้มหนังมาใหม่ สองอันนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ใช้งานได้ครบหมดเลย นะครับ ส่วน เรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ตัวนี้นะครับ มีตำแหน่งบอกเกียร์นะครับ เปลี่ยนเรือนไมล์มาเรียบร้อยนะครับ ผมภายในใช้ได้เลยครับ ตัวนี้ก็ที่หุ้มก็ไม่มีแตกนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ อันนี้หุ้มเพื่อความ สวยงามนะครับ ผม เก๊ะเกอะไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับแอร์เย็นนะครับ เอกสารครบเลยนะครับภาษี65ใครหารถพร้อมใช้นะครับ ไม่ซีเรียสเรื่องสีนะครับคันนี้เลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของเก่าทำมาจบหมดทุกอย่างนะครับ ลงเล่มเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ ผม ความร้อนปกติวิ่งไกลได้สบายเลยนะครับภาษี65คือพร้อมใช้เลย นะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าไม่ติเรื่องสีนิดนึงอย่างเงี้ยครับ ก็ตัวนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้เปิดราคาเบาๆนะครับ 59,000 บาทนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ